ชายชราชาวเกาหลีใต้วัย 81 ปี ได้ก่อเหตุเผาตัวเองในระหว่างการชุมนุมประท้วงที่บริเวณด้านหน้าสถานทูตญี่ปุ่นในกรุงโซลวันนี้ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับกลุ่มสตรีผู้สูงอายุชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นทาสทางเพศของทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2
ความทรงจำอันเลวร้ายกลายเป็นความคับแค้นใจของผู้คนในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2บนคาบสมุทรเกาหลี เดือนสิงหาคมของทุกปี เราจึงเห็นชาวเกาหลีใต้รวมทั้งชาวจีน ต่างออกมาแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านญี่ปุ่น ปีนี้ 70 ปีสงครามโลกครั้งที่2ก็เช่นกัน ผู้นำเกาหลีใต้หลายคนเคยแถลงว่า แม้แต่การกล่าวคำว่าเสียใจของผู้นำญี่ปุ่น ต่อการที่กองทัพญี่ปุ่นรุกรานประเทศเหล่านี้ระหว่างปี 2484 ถึง 2488 ก็ยังไม่มากพอ แต่สำหรับสงครามมหาเอเชียบุรพาที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2485 ที่ประเทศไทยต้องอำนวยความสะดวกให้กับกองทัพจักรพรรดิญี่ปุ่น ทั้งเดินทางผ่านและปักหมุดสร้างทางรถไฟสายมรณะ ความยาวกว่า 400 กิโลเมตร จากหนองปลาดุกบ้านโป่งราชบุรี ถึงตันบูซายัตในพม่าหรือเมียนมา จนเฉลยฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตหลายหมื่นคน กลับมีความแตกต่าง
คนญี่ปุ่นก็ ไม่ค่อยจะใจร้ายกับคนอย่างที่เรามองภาพในละคร เพราะความที่ทหารญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองกาญเนี่ยเขาอยู่เมืองกาญมาก่อนเกิดสงคราม เกิดสงครามปุ๊บเขาก็ใส่ชุดทหารกลายเป็นทหารญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นความรู้สึกผูกพันของเขาที่มีกับคนไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เราอย่าไปเหมารวมว่า ทหารญี่ปุ่นโหดร้ายกับคนไทยไม่ใช่ จากที่เคยมันเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจเป็นเมือง หน้าด่าน เพราะว่ามันเป็นเมืองป่า ดงดิบมากเลย แต่พอเกิดสงครามเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นต้องการสร้างทางรถไฟเชื่อมไปพม่า เพราะฉะนั้นก็จะมีการหักล้างถางพง โอ้ย
ประวัติศาสตร์บอกเล่าสงครามมหาเอเชียบุรพาจากคนเมืองกาญจนบุรีที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แต่ที่มากกว่าคำบอกเล่าในหนังสือคืออะไร 70 กว่าปีที่แล้วที่นี่ไม่มีรถแทรกเตอร์และไม่มีไฟฟ้าใช้ มีแค่ค้อนสว่านจอบและบุ้งกีที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างทางรถไฟ ที่นี่ถูกเรียกว่า Hellfire Pass หรือช่องไฟนรก นรกของเฉลยศึกสัมพันธมิตร แต่ไม่ได้แปลว่าที่นี่จะเป็นสวรรค์ของทหารจักรพรรดิญี่ปุ่น ความหมายของสงครามมหาเอเชียบูรพาได้ทำให้เกิดขบวนการเสรีไทยได้ทำให้เกิดยุวชนทหารได้ทิ้งร่องรอยหลักฐานทางรถไฟสายมรณะ และสะพานข้ามแม่น้ำแควไว้ที่นี่พร้อมกับกว่า 20,000 ชีวิตที่ฝังแน่นในพื้นแผ่นดินไทย นิติกรพรหมทองถ่ายภาพ ทัดดาวทองอิ่ม TNN 24 รายงาน
United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval.